สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็ได้ต้มขาหมูเนาะพี่น้อง ไปเปื่อยเลยเนาะ นี่เลยจ้ะ กับน้ำจิ้มแจ่วเฮานี่ล่ะจ้ะ สาวนุชเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง แล้วก็ผักกาดเฮาเนาะ มีข้าวเหนียวจักหน่อยจ้ะพี่น้อง บ่เว้าหลายเนาะจ้า มาแซ่บเลยเนาะ นี่พี่น้อง ต้มไปเปื่อย ป๊าด เบิ่งน้ำจิ้ม แบบเผ็ด แบบเปื่อยแล้วพี่น้อง สาวนุชก็ต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนำเด้อจ้า แต่สาวนุชบ่ได้ตักมาเนาะ เพื่อความหอมจ้ะ เปื่อยๆ เด้อพี่น้อง มันเปื่อยจนนุ่มพี่น้อง เป็นกับข้าวก็ดีเนาะพี่น้อง เป็นกับแกล้มแฮ่งแซ่บ แซ่บคักพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วก็นัว เอาล่ะเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะสาวนุชกะขอขอบคุณนะจ้า ผู้ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะ มากดติดตามเนาะพี่น้อง มากดไลค์กดแชร์สาวนุชเนาะ มาเป็นกำลังใจให้สาวนุช มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะจ้า สาวนุชกะขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า